อาการของโรคลำไส้อักเสบ เช่นปวดท้อง ท้องอืด ท้องเสีย จะหายไปหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ Spo Royal เพียง 30 นาที โดยประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ในด้านทางเดินอาหาร ผมได้พบปะและรักษาผู้ป่วยโรคลำไส้อักเสบหลายพันคน ผู้ป่วยจำนวนมากประมาทเกี่ยวกับโรคนี้ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลก็เข้าสู่ระยะของภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายมาก ค่ารักษาพยาบาลก็สูง และมีโอกาสเสียชีวิตสูง ดังนั้นหากคุณมีอาการของโรคลำไส้อักเสบ คุณควรใช้แบคทีเรีย Spo Royal ทันทีนะครับ เพียง 1 หลอดก็มีสปอร์แบคทีเรีย Bacillus clausii and Bacillus subtilis จำนวน 3,000 ล้านตัว จึงช่วยกำจัดแบคทีเรียที่เป็นอันตราย โดยการแย่งอาหารและสิ่งแวดล้อมทำให้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายตายและถูกกำจัดออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยสร้างฟิล์มชีวภาพ ช่วยฟื้นฟูและรักษาแผลได้อีกด้วย ใน 1 กล่อง Spo Royal มี 20 หลอดขนาดเล็ก และใช้งานได้ง่าย เพียงแค่ใช้ 2-3 หลอดต่อวันภายใน 30 นาที หลังจากใช้อาการปวดท้อง ท้องอืด แสบร้อนในช่องท้อง ทวารหนักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน หลังจาก 7 วัน อาการท้องเสียจะหายไป ระบบย่อยอาหารจะมีสุขภาพดีขึ้น หลังจากใช้เป็นเวลา 1 เดือน เยื่อบุลำไส้ใหญ่จะฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ ไม่พบการอักเสบของลำไส้อีกต่อไป ผมยังได้ใช้ Spo Royal กับผู้ป่วยหลายพันคน และได้รับการตอบรับในเชิงบวก ผู้ที่มีปัญหาโรคลำไส้อักเสบ หรือความผิดปกติของระบบย่อยอาหารควรใช้ Spo Royal ทันที